แฟนสเปอร์ต้องลุ้นหนักกับอนาคตแฮร์รี่เคนดาวยิงตัวเก่งของทีม หลังสื่อดังอย่างเดลิเมลออกมารายงานว่าแฮร์รี่เคนกองหน้าของท็อตแนมฮอตสเปอร์แสดงความชัดเจนว่าจะไม่เซ็นขยายสัญญาใหม่ แต่ก็จะไม่บังคับให้สโมสรขายเขาออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ แฮร์รี่เคนแสดงความชัดเจนต่อแดเนียลเลวีประธานสโมสรว่าจะไม่ตกลงต่อสัญญาใหม่ในหน้าร้อนนี้ และจะเปิดกว้างทุกทางเลือกสำหรับอนาคตของตัวเอง โดยตัวเขาเองนั้นพร้อมที่จะตอบรับการย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกมากกว่าจะย้ายไปแบบไม่มีค่าตัวในซัมเมอร์หน้า หากสโมสรพิจารณาว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขา ทั้งนี้มีรายงานเพิ่มเติมว่าดานิเอลเลวีประธานสโมสรของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ตั้งค่าตัวของหัวหอกทีมชาติอังกฤษผู้นี้เอาไว้ที่ 100 ล้านปอนด์แต่ก็ไม่อยากจะเสียนักเตะสำคัญออกไปก่อนเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ หากสุดท้ายไก่เดือยทองตัดสินใจไม่ขายแฮร์รี่เคนออกไปในตอนนี้ เขาก็พร้อมที่จะรับใช้สโมสรจนกว่าจะหมดสัญญาในปีหน้า โดยไม่อิดออดขอย้ายสังกัดแต่อย่างใด นอกจากบาเยิร์นมิวนิกแล้วปารีสแซงต์แชร์แมงและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคืออีก2สโมสรที่สนใจอยากได้นักเตะ แต่ก็ยังไม่มีอะไรชัดเจนในเวลานี้ ปัจจุบันท็อตแนมฮอตสเปอร์คุมบังเหียนโดยกุนซือมากฝีมืออย่างอังเก้อังเกลอส ปอตเตโคกู อดีตกุนซือเซลติกและโยโกฮาม่าเอฟมารินอสชุดที่อุ้มธีราทรบุญมาทันสามารถคว้าแชมป์เจลีกได้นั่นเอง ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์เหล่านี้ก็อย่าลืมฝากติดตามเอาไว้ด้วยกับ Football Crazy คอนเทนต์สุดซ่าของคนบ้าฟุตบอล